สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ กับเดวิดอีสานมาได้ครับมื้อนี้สิพามากิน ตำบักหุ่งครับแซ่บๆครับ นี่วันหยุดอยู่ห้องบ่ได้ไปไสเนาะครับ กินผู้เดียวครับมื้อนี้ เฮ็ดกินผู้เดียวนี่ละ กินเบิดนี่ก็ บ่ต้องนอนนะครับ โอเคครับผมเข้ามากินกันเลยครับ ครับผมนี่อะสีหน้าก็สิเป็นจังซี่ล่ะครับตำบักหุ่ง ตำเองครับ แซ่บบ่แซ่บก็จักบ่ฮู้คือกันครับ มาซิมนำกันครับผม มาเด้อพี่น้อง ไปบ่ทันกินข้าวเที่ยง มากินนำกันครับมากินนำกัน แนวแกมนะครับแนวแกมเฮานี่ก็ ไก่ทอด ไก่ทอดครับหมูทอดครับ ก็คือสิแซ่บอยู่ดอก มากินนำกันเด้อครับ มีซ้ำนี่ แล้วก็ข้าวปุ้นนะครับขนมจีน สวดสวดเข้าไปเลย มาครับ กินก่อนได้ครับขออนุญาตกินก่อน ครับผม ครับผม หลังจากกินเสร็จแล้วเนาะครับ ก็ได้เวลา พักผ่อน จักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเฮ็ดหยังกันอยู่ครับตอนนี้ ก็คอมเมนต์ได้เด้อครับ เฮ็ดหยังกันอยู่ ก็ขอ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมได้เด้อครับเพื่อสิเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะสู้ต่อไป อยู่ห้องบ่ได้เฮ็ดอิหยัง เอาจบคลิปซ้ำนี้ครับผม ก็ขอสวัสดี นะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ